ภาวะเศรษฐกิจการเกษตรเนี่ยนะฮะทางสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเนี่ยได้มีการคาดการณ์เมื่อช่วงธันวาคมนะครับเมื่อช่วงธันวาคมตอนนั้นเนี่ยเราคาดการณ์ว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ย การเติบโตทางเศรษฐกิจการเกษตรเนี่ยเราจะมีการเติบโตเป็น เป็นบวกนะฮะเพิ่มขึ้นเนี่ยประมาณ สองจุดห้า ถึง สามจุดห้า เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี ห้าแปด ที่ผ่านมาเนื่องจาก จี ดี พี ปี ห้าแปด เนี่ยต่ำนะฮะลดลงมากเพราะฉะนั้น เราคิดว่ามันจะเพิ่มขึ้นแต่มันเพิ่มขึ้นจากฐานมันต่ำนะฮะก็เลยคิดว่ามันจะจะจะเพิ่มขึ้นได้ประมาณ สองจุดห้า ถึง สามจุดห้า ครับการส่งออกของประเทศเราเนี่ยส่วนใหญ่นะฮะเราก็ต้องดูภาวะเศรษฐกิจโลกหรือว่าตลาดที่ที่ซื้อเราที่ซื้อเรานะฮะเพราะฉะนั้นถ้าดูว่าตลาดซื้อเราสินค้าเกษตรหลักๆเนี่ยนะฮะส่วนมากก็จะเป็นตลาด อเมริกาตลาดยุโรปตลาดจีนอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือรวมทั้งญี่ปุ่นบางส่วนนะฮะซึ่งถ้ามองแล้วเนี่ยเราคงรับทราบกันว่าตลาดจีนเนี่ยตอนนี้ภาวะเศรษฐกิจเขาก็ยังไม่ค่อยฟื้นนะฮะยังยังยังไม่ค่อยดีนะเพราะฉะนั้นอำนาจซื้อหรือความต้องการเขาเนี่ยก็ก็ไม่มากนักนะก็ลดลงนะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นแรงมาที่เราอ่ะสินค้าที่เราเคยส่งไปจีนเยอะๆเนี่ยตอนนี้ก็ก็จะลำบากมากขึ้นมันก็จะสะท้อนกลับมาที่ราคานะครับเพราะฉะนั้นเกษตรกรก็จะจะ อาจจะต้องระมัดระวังนะครับผมอยากฝากอย่างนี้นะครับว่า ทางภาครัฐเนี่ย ให้ความสนใจนโยบายโดยท่านนายกรัฐมนตรีก็เองก็ดีนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรก็เองก็ดีเนี่ยนะครับหรือว่าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรเนี่ยนะมีความห่วงใยพี่น้องเกษตรกรนะครับเพราะฉะนั้นเราก็พยายามจะ ใช้วิธีการทุกวิธีนะฮะที่จะไปช่วยเกษตรกร ในระยะนี้เนี่ยเราก็อยากจะไปส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยปรับตัวนะครับปรับตัวให้มันสอดคล้องกับข้อเท็จจริงโดยไม่ไปหวังว่าจะมีใครมาช่วยอย่างเดียวนะครับต้องต้องปรับตัวเองสิ่งหนึ่งที่รัฐบาลหรือกระทรวงเกษตรโดยท่านรัฐมนตรีเนี่ยพยายามจะ แนะนำส่งเสริมอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยดูจะทำแบ่งพื้นที่มาทำเกษตรผสมผสานอย่างนี้นะครับก็จะช่วยลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนะครับแล้วก็อาจจะมีเหลือบ้างบางส่วนซึ่งจะไม่ต้องไปเสี่ยงกับราคาสินค้าหรือการผลิตเฉพาะอย่างเดียวนะฮะอันนี้ก็จะจะช่วยได้ครับครับ